สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะและในวันนี้เนี่ยผมกลับมาอยู่ในแมพ Dig it ท่านผู้ชมเพราะว่าแมพ Dig it เนี่ยมีอัปเดตที่ค่อนข้างใหญ่ฮะซึ่งอัปเดตเนี่ยใหญ่มากคือมีจุดใหม่เข้ามาถึงสี่จุดเลยเยอะมาก <laughs> ซึ่งในอัปเดตนี้เนี่ยจะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับถ้ำใต้มหาสมุทรท่านผู้ชมก็คือจะมีน้ำวนเนี่ยให้เราได้ลงไปนะฮะแต่ก่อนที่จะลงไปในน้ำวนเนี่ยเราจะต้องทำ quest ด้านบนก่อนนั่นเองท่านผู้ชมก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมไปรับ quest ก่อนนะคือจริงๆแล้วไม่แน่ใจว่าเราเนี่ยจะต้องรับ quest หรือเปล่านะท่านผู้ชมคือจุดรับ quest เนี่ยจะอยู่ที่เกาะไพเรตเบิร์กฮะซึ่งเกาะนี้เนี่ยจะมี เอ็น พี ซี มาใหม่หนึ่งตัวนั่นเองท่านผู้ชมคือเขาเนี่ยจะยืนอยู่ตรงนี้ นี่คือ N ตัวเก่าหรือตัวใหม่นี่น่าจะเป็นตัวเก่าใช่ไหม ไม่แน่ใจว่าตัวเก่าหรือตัวใหม่ฮะส่วนนี้เนี่ยเป็น potion ดำน้ำนะท่านผู้ชมคืออันนี้ราคาเนี่ยอยู่ที่โอ้โหสองหมื่น <laughs> คือซื้อมาซื้อมาซื้อมาสักสามอันแล้วกันนะพอแล้วพอแล้วพอแล้วคือเดี๋ยวเงินหมดอันนี้คือ เอ็น พี ซี ที่จะให้ quest กับเรานะท่านผู้ชมและในตอนนี้เนี่ยเขาก็ให้ quest กับเรามาแล้วนั่นเองท่านผู้ชมคือเขาเนี่ยให้เราเนี่ยไปขุดมันจะมีเสาที่เกิดมาใหม่นั่นเองท่านผู้ชมเป็นเหมือนรูปปั้นคือเขาเนี่ยให้เราเนี่ยมาขุดนะฮะทั้งหมดสิบสองชิ้นใช่ไหมเอาโอเคเดี๋ยวลองขุดดูสิ อืมขุดไม่ได้อะเอาขุดได้แล้วขุดได้แล้วอ๋อมันหน่วงนะเซิร์ฟอ่าโอเค อันนี้คือชิ้นที่หนึ่งฮะเราเนี่ยจะต้องขุดทั้งหมดสิบสองชิ้นเลยใช่หรือเปล่าใช่ไหม เขาเนี่ยให้เรามาขุดอันนี้หรือเปล่า <laughs> ใช่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจฮะเดี๋ยวลองขุดขึ้นมาก่อนเผื่อว่าจะใช่อ่าใช่ฮะเขาเนี่ยให้เราขุดมาทั้งหมดสิบสองชิ้นท่านผู้ชมรูปปั้นพวกนี้นะ สิบสองชิ้นฮะคือเยอะมากอืมโอ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้วอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ คืออ๋ออันนี้เป็นไม้ฮะพอเราเนี่ยขุดได้เกาะนี้แล้วท่านผู้ชมให้เราเนี่ยเปลี่ยนเกาะเลยมาฮะเหมือนว่าอันนี้เนี่ยผมจะได้แล้วท่านผู้ชม คืออันนี้เป็นอันที่สองของผมนะ คือเราเนี่ยจะต้องบินขุดไปเรื่อยๆฮะจนกว่าเราเนี่ยจะได้นั่นเองท่านผู้ชมอืมๆอันนี้อันที่สอง ขึ้นมายังไงคือมันหน่วงๆนะเซิร์ฟ <laughs> โอเคโอเคอันนี้เนี่ยเหมือนจะได้แล้วเราเนี่ยไปเกาะต่อไปเลยท่านผู้ชมคือต้องบินหาเกาะไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะครบสิบสองชิ้นนั่นเองคือตั้งเกาะหนึ่งเนี่ยเราขุดไม่ได้ก็ให้ไปเกาะต่อไปได้เลยท่านผู้ชมและเหมือนว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นอันสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมคืออันนี้อันที่สิบสองแล้วนะที่ผมเนี่ยขุดได้ท่านผู้ชมมา อันที่สิบสอง นี่คืออันสุดท้ายฮะเรียบร้อยเขาเนี่ยให้เราไปคุยกับอาเธอร์แล้วนั่นเองท่านผู้ชมคือตรงนี้มีน้ำวนด้วยอะ เราลงไปได้ไหม เหมือนว่าจะลงไปได้ใช่ปะโอเค <laughs> เจอนะเอ้าเดี๋ยวนะ อันนี้เหมือนว่าจะเป็น พัซเซิลนะฮะ คือเป็น พัซเซิลอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาเนี่ยให้เราทำอะไร ตรงนี้อันนี้ยังไม่แน่ใจท่านผู้ชมคือผมเห็นคนเดินไปตรงเนี้ยอืมๆลองเดินไปดูสิไปได้ไหมอ๋อไปได้ อันนี้อ๋ออันนี้คือทางออกฮะโอเคโอเคเอาไว้ก่อน คือก่อนอื่นเนี่ยผมขอเอา quest มาส่งก่อนนะคือเขาเนี่ยให้เราเอา quest มาส่งที่อาเธอร์ฮะอ่าผมคุยกับอาเธอร์ เรียบร้อยแล้วก็น่าจะต้องซื้ออันนี้ด้วยนะใช่ไหม ใช่ไหม enchant ของอาเธอร์คืออาเธอร์ enchant อะ enchant อยู่ <laughs> enchant อยู่ไหนอะอืมๆโอเค ตอนนี้เนี่ยเราซื้อเรียบร้อยแล้วฮะ quest เสร็จเรียบร้อยครับอันนี้ ส่วนต่อไปเนี่ยก็คือหาน้ำวนนั่นเองท่านผู้ชม น้ำวนที่ผมเนี่ยออกมาเมื่อกี้นี้นะฮะ ซึ่งน้ำวนแต่ละน้ำวนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะบอกไว้ก่อน คือโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยมาน้ำวนสักอันหนึ่งอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งน้ำวนท่านผู้ชม คือแต่ละอันเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะฮะ บางทีมันอาจจะพาเราไปถ้ำไหนก็ได้ คือก่อนอื่นเนี่ยผมออมนี่ไง ผมมาอยู่ๆก็มาถ้ำนี้เลย <laughs> คืออืมแล้วคือยังไงครับเนี่ย ผมต้องซื้ออันนี้อะ อันนี้เนี่ยเป็น เหมือน potion ดำน้ำนั่นเองท่านผู้ชม เราเนี่ยสามารถหายใจในน้ำได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้ potion อันนี้ คือก่อนอื่นผมกินไปสักหน่อย อยู่ประมาณ สามสิบ นาที โอเค ผมกิน potion เป็นที่เรียบร้อยฮะ ดำน้ำลงไปเลย คือในจุดนี้เนี่ยเราจะต้องตามหา ตามหา rune ทั้งหมด สี่ อันท่านผู้ชม คือต้องบอกเลยว่าในถ้ำนี้มันดูงงๆนะ เอาตรงๆ <laughs> คือผมต้องไปทางไหนก่อนวะเนี่ย เอา เอาไปทางไหนก่อน คือมันมีสองทางให้เราเนี่ยเลือกฮะ ผมมาทางนี้ก่อนแล้วกันนะ ทางนี้เนี่ยน่าจะง่ายที่สุดแล้ว คือต้องบอกก่อนนะฮะว่าคลิปเนี่ยมันอาจจะยาวนิดนึงท่านผู้ชม เพราะว่าคือมันมีหลายทางเนี่ยให้เราได้ไป คือผมมาทางนี้ก่อนแล้วกันนะ ออกทางขวาก่อน คือตรงนี้เนี่ยอาจจะเจอ คือโหมีทางแยกอีกแล้วอ่ะตรงนี้ อ่าผมตรงไปแล้วกันนะ ผมตรงไป เผื่อว่าเราเนี่ยจะเจอ โอ้ตรงนี้ก็มีทางแยกอะท่านผู้ชม มีรูเล็กๆอะ อ่ะผมมารูเล็กๆก่อนแล้วกัน คือเผื่อว่าตรงนี้เนี่ยจะเจอนะ รูนสักหนึ่งอันใช่ไหม เอ้ยเหมือนว่าจะเจอว่ะ คือมันจะมีปากอยู่ข้างบน ผมอาจจะหลงได้เลย <laughs> ผมหลงได้เลยนะในเนี้ย เอาตรงๆไหม อ่า เรามาเจอจุดหนึ่งแล้วฮะ อันนี้ โอเค อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งชิ้น เก็บมา relic สีเหลือง ตอนนี้เราได้สีเหลืองไปที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเนี่ยเป็นสีอะไรไม่รู้ฮะ คือก่อนอื่นเนี่ยผมต้องออกมามุมนี้ก่อนท่านผู้ชม คือตรงนี้เป็นทางมาของเรานี่มันจะมีหินสะสองแง่งอยู่ คือผมจะตรงมาข้างหน้าเลยนั่นเองท่านผู้ชม คือตรงนี้น่าจะมีอีกหนึ่งหินนะผมคิดว่าใช่ไหม คือมันมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะฮะ เอาเป็นว่าผมเนี่ยลองมาทางนี้ดูนะฮะ เอ้ย อันนี้เป็น อ๋อ เป็นใบไม้ มาแบบมั่วๆก็มาเจออันที่สอง <laughs> เหลืออีกสองอันนะฮะ เหลืออีกสองอันใช่ไหม เราเนี่ยน่าจะเหลืออีกสองอันนะ ตอนนี้เนี่ยเราได้ใบไม้มาแล้วฮะ ขาดอีกสองอันเท่านั้น ไหนลองมาทางนี้ดูซิเผื่อว่าเราเนี่ยจะเจออีกหนึ่งอันท่านผู้ชม เหมือนว่าจะเจอใช่ไหม ตรงนี้ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยกลับมาที่เดิมนะ ไม่ใช่นะ เอ่อ ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ฮะ อันนี้เป็นสีขาวท่านผู้ชม แสดงว่าตอนนี้เนี่ยเราน่าจะขาดอีกหนึ่งอัน ซึ่งอีกหนึ่งอันเนี่ยมันอยู่ตรงไหนล่ะทีนี้ คือผมหลงทางไม่ <laughs> หลงทางไม่ใช่อะไรนะ และเหมือนว่าผมจะเจออีกหนึ่งชิ้นแล้วฮะ ผมไม่ได้ขาดน้ำท่านผู้ชม แต่ผมเนี่ยขาดไฟ โอ้ my god อ๋อ เราได้มาแล้วฮะ Secret Moo นั่นก็คือเจ้าตัวตุ่น Secret นั่นเองท่านผู้ชม อ๋อ มันเป็น quest ให้เราทำใช่ไหม ในถ้ำนี้ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวดูซิ คือผมปลดล็อกแล้วนะ คือนี่ไงในถ้ำใต้สมุทรฮะ อ๋อมีของให้ขุดด้วย คือในถ้ำนี้ตรงนี้ก็มีของให้ขุดท่านผู้ชม แต่ว่าผมนี่ยังไม่ได้ขุดเลย คือทำ quest อย่างเดียวเลย แล้วก็ตอนนี้เราเนี่ยเก็บของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวกลับขึ้นไปด้านบนท่านผู้ชม เผื่อว่ามันจะมีประตูเนี่ยเปิดขึ้นมานะ เราเนี่ยอาจจะไปขุดสิ่งของได้ก็ได้นะ คือตอนนี้เนี่ยผมเก็บของมาครบทุกชิ้นแล้วอะ ไม่แน่ใจว่าเราเนี่ยจะต้องไปขุดหาสิ่งของตรงไหน <laughs> คือมันขุดได้นะในเนี้ย แต่ว่าขุดยังไงวะ คือก่อนอื่นเนี่ยผมดูในกระเป๋าสิว่าเราเนี่ยเก็บรูนมาครบแล้ว แต่ว่าเนี่ยตรงนี้มันทำอะไรไม่ได้อะ คือข้างหลังมีอะไรไหม เหมือนจะไม่มีอะท่านผู้ชม คือขุดได้ไหมข้างบน ขุดไม่ได้ คือในน้ำขุดได้ไหม เดี๋ยวลองดูในน้ำสิเผื่อว่าเราเนี่ยสามารถขุดของในน้ำได้ ขุดไม่ได้เหมือนกันนะท่านผู้ชม คือในน้ำก็ขุดไม่ได้ ข้างบนก็ขุดไม่ได้ คือผมต้องทำยังไงล่ะทีนี้ และเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยผมจะยังไม่รู้ฮะว่ามันขุดตรงไหน เอาเป็นว่าเราเนี่ยไปน้ำวนจุดอื่นกันดีกว่าท่านผู้ชม คือมันมีอีกหลายจุดไง เอาตรงนั้นไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมไปหาน้ำวนจุดอื่นดูว่ามันจะมี พัซเซิลอะไรให้เราเนี่ยได้ทำอีกหรือเปล่าท่านผู้ชม เหมือนว่าตรงนี้เนี่ยจะมีอีกหนึ่งน้ำวนนะฮะ ลองเข้าไปสิ อืม ตรงนี้เป็นอะไร เอ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เหมือนว่าจะเป็น พัซเซิลอะไรสักอย่างฮะ คือมีคนมาขุดตรงนี้ก็ด้วยอะ อ๋อ อันนี้เป็นให้เรากดฮะ เดี๋ยวดูสิ อืม เหลือง เขียวฟ้า เหลือง เขียวฟ้า อ่ะ ลองดู <laughs> เขาให้เรากดนี้ป่ะ เหลือง เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้จะขุดครับ ไม่ได้จะขุด อืม ลอง ลองดู เหลือง แล้วก็ โอ้ย มีเวลาจำกัดด้วย เขียว แล้วก็ ฟ้า ได้ไหม คือแล้วมากดตัวนี้เหรอ คือไม่เห็นได้เลยอะ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถขุดในนี้ได้ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่า เอ้ย เดี๋ยวนะ ได้ไพ่อะไรมาด้วย อะไรสักอย่าง แต่ว่าทำไมอะ ผมก็ขุด เอ้ย ตรงนี้อะไรอะ อันนี้ขุดไม่ได้ฮะ เดี๋ยวผมลองใช้ดูสิ อะ Legendary and Tech โอ๊ย อันนี้อันใหญ่มาก โอ๊ย สีแดง อันใหญ่มาก อะไรเนี่ย คือของ โอ้โห ใหญ่ ใหญ่ <laughs> Big Bean ท่านผู้ชม คืออันนี้เนี่ยเป็น Big Bean เลยนะ ใหญ่มาก อยู่ไหนวะ อ่า เดี๋ยวล็อกไว้ก่อน อืม คือล็อก อืม โอเค คือนี่คือ Big Bean ฮะ คือใหญ่มาก โห คือใหญ่มาก เป็นหอนาฬิกาท่านผู้ชม คือใหญ่เวอร์ ไหนมาลองกันอีกหนึ่งรอบท่านผู้ชม หรือว่าเราเนี่ยจะต้องทำแบบกลับหลังท่านผู้ชม คือผมทำมาหลายรอบมาก คือแบบว่า <laughs> ทำมาหลายรอบจริงๆ แต่ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเราเนี่ยอาจจะต้องทำกลับหลังหรือเปล่า อ้าว เดี๋ยวลองดู ม่วง ม่วง แดง อ่ะ เดี๋ยวลองดูซิ เดี๋ยวพิมพ์ไว้นะ ม่วง ม่วง แล้วก็แดง คือ ลองดูซิ ม่วงม่วงแดง อืม คือม่วงม่วงแดงใช่ไหม เราอาจจะต้องเป็นแดงม่วงม่วงใช่ไหม แดง แล้วก็ ม่วง แล้วก็ ม่วง เรียบร้อย อ๋อ มันจะต้องทำแบบกลับหลังฮะ คือเอาใหม่เอาใหม่มารอบนี้ รอบนี้คืออะไร เหลือง เขียว ฟ้า ขาว เขียว เหลือง เขียว ฟ้า ขาว เขียว เหลือง เขียว ฟ้า ขาว เขียว อะ คือผมพิมพ์เอาไว้ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้ไม่งงท่านผู้ชม เหลือง เขียว ฟ้า ขาว เขียว ใช่ไหมเมื่อกี้ อืม แล้วก็เราต้องเป็นเขียว เขียวก่อน อืม เขียว ขาว อืม ขาว แล้วก็ ฟ้า เขียว เหลือง ฟ้า เขียว เหลือง อืม ฟ้า เขียว เหลือง ฟ้า แล้วก็ เขียว แล้วก็ เหลืองเรียบร้อย อื้อหือ เฮ้ย ยาก <laughs> ยากยากยาก อันนี้ยากจริง อันนี้ยากจริงยอมรับเลย คือมันต้องจำลำดับอะท่านผู้ชม คือมันยากนะ มาฮะ และในครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายเลยท่านผู้ชม คือโคตรยากเลย มามามาลองดูสิ ฟ้า ม่วง เหลือง เขียว เขียว ฟ้า ขาว โอ้โห <laughs> จะจำหมดไหมเนี่ย ฟ้าม่วง เหลือง เขียว เขียว ฟ้าขาวนะฮะ ซึ่งผมเนี่ยก็ต้องเลือกขาวก่อน อ่า ขาว แล้วก็ อ่า เป็น ฟ้า นี่สีฟ้า อืม บลู แล้วก็เขียวเขียวฮะ เขียวเขียว อย่าผิดนะ อย่าผิด เขียว แล้วก็เขียว แล้วก็เหลือง อืม เหลือง เหลือง <laughs> เสียวผิดบ้าง แล้วก็มาม่วงครับ <laughs> อ่า ม่วง แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของฟ้า ใช่ไหม สุดท้ายแล้วหรือเปล่า ขอร้องล่ะ เรียบร้อย อื้อหือ อย่าบอกนะมีอีก มีเหรอ <laughs> มีอีกเหรอ คือเมื่อกี้นี่แม่งโคตรยากเลยนะ อีกหนึ่งรอบฮะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยผมคิดว่าแม่งยากมาก คือ อื้อหือ ผมต้องหาตัวช่วยอะ <laughs> ไม่งั้นเนี่ยยากมากนะฮะในการจำ คือมันต้องแบบว่าย้อนกลับด้วยไง ทำสีแบบย้อนกลับอะท่านผู้ชม แล้วแม่งยากมาก โอเค โอเค รอบนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูซิว่า มันจะมีกี่สีท่านผู้ชม คือเยอะมากเลยนะ โอเค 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 มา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  มา มาดูกันว่าในรอบนี้เนี่ยจะมีกี่สีท่านผู้ชม อืม สีอะไรบ้าง ม่วง เขียว แดง ขาว เหลือง ม่วง ม่วง เขียว ขาว เหลือง <laughs> เยอะจัด คือเยอะมาก มาท่านผู้ชมและในเมื่อกี้เนี่ยน่าจะเป็นม่วงเขียวเหลืองขาว แล้วก็เหลืองแล้วก็ม่วงม่วงนะฮะ แล้วก็เขียวแล้วก็เหลือง คือเยอะมาก โอเค ตอนนี้เนี่ยผมผม <laughs> ผมไม่ได้จำมาผมอัดคลิปข้างนอกเอา คือไม่งั้นจำไม่ได้ท่านผู้ชม อันนี้เนี่ยต้องเป็นเหลืองเขียวใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยต้องมาเริ่มที่เหลืองก่อนท่านผู้ชมเหลือง แล้วก็เขียว แล้วก็ม่วงม่วงฮะ แล้วก็ ม่วง แล้วก็ม่วง แล้วก็ เหลืองฮะ เหลืองอันหนึ่ง เหลือง แล้วก็ขาว อ่าโอเค โอเค ขาว แล้วก็แดง อืม แล้วก็เขียว แล้วก็เขียว อืม แล้วก็ม่วง ม่วง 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 <laughs> อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งพลาดไม่ได้เลยอันเนี้ย เรียบร้อย หมดยังอะ ยังไม่หมดอีกเหรอ คือยังมีอีก <laughs> คือเยอะไปไหนอะ อันนี้ขอร้องละรอบสุดท้ายเหอะ คือยากมาก อันนี้ยากจริงๆ มาผมหวังว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นรอบสุดท้ายท่านผู้ชม คือขอร้องละ มา แดง ม่วง ม่วง เหลือง ขาว ขาว ฟ้า ฟ้า ม่วง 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 อันนึง <laughs> เยอะจังวะ คือมันเยอะจังวะ จะลืมลืมไปหมดแล้ว <laughs> ดีนะอัดคลิปข้างนอกเอาไว้ เดี๋ยวไปดูเอา มาท่านผู้ชมและในรอบนี้เนี่ยผมหวังว่ามันจะเป็นรอบสุดท้ายฮะ คือแดงม่วงม่วงเหลืองขาวขาวฟ้าฟ้า ม่วงเหลืองฟ้า คือบอกได้เลยว่า <laughs> คือถ้าเกิดไม่อัดคลิปข้างนอกเอาไว้เนี่ยจำไม่ได้นะ เอาจริงๆแล้ว คือตอนนี้เนี่ยมันต้องเป็นฟ้าเหลืองม่วงก่อนใช่ไหมอ่า ฟ้าเหลืองม่วง ฟ้า แล้วก็ เหลือง อ่า แล้วก็ม่วงฮะ ม่วงม่วงอีกอันหนึ่งอืม ฟ้าเหลืองม่วง แล้วก็ฟ้าฟ้า โอเค โอเค ฟ้าฟ้า ฟ้า แล้วก็ฟ้า แล้วก็ขาวขาว โอ้โห ยาก <laughs> ขาว อีกอันนึงอีกอันนึง ขาว แล้วก็ คือเหลือง เหลือง เหลือง เหลืองใช่ไหมวะ เหลืองคือไม่ค่อยมั่นใจแล้วเนี่ย แล้วก็ม่วงม่วง แล้วก็ม่วง แล้วก็ม่วง อืม แล้วก็แดง แล้วก็แดง สุดท้าย สุดท้าย เรียบร้อย สุดท้ายไหมวะ สุดท้ายไหมอะ โอ้ complete แล้วอะ คือใช่ไหม อันนี้คือผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ใช่หรือเปล่าวะ <laughs> คือผมได้ตัวตุ่นมา อ่า นี่ไง เออ เราเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ได้ตัวตุ่นมานะฮะ ซึ่งเป็นตัวตุ่นสีเขียวตัวนี้แหละ <laughs> โคตรยากเลยกว่าจะทำได้ เรื่องยากมาก โอเค เดี๋ยวลองกดอีกทีดิ ได้ไหม ไม่ได้แล้วฮะ ตอนนี้เนี่ยเราผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชม โอเค เอาเป็นว่าเราเนี่ยกลับออกไปกันดีกว่า เพราะว่ากว่าจะผ่านเนี่ยมันใช้เวลานานมาก คือแม่งโคตรนานเลย <laughs> คือผมติดอยู่ในถ้ำนั้นเนี่ยนานมากท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเราเนี่ยไปหาน้ำวนอันอื่นกันดีกว่าท่านผู้ชมและในตอนนี้เนี่ยผมเจออีกหนึ่งน้ำวนนะฮะไม่แน่ใจว่าน้ำวนอันนี้เนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่านะ อ่าอ่าอันนี้เป็นจุดใหม่ จุดที่เราเนี่ยเคยเข้ามาตอนแรกท่านผู้ชมเอาเป็นว่ามาดูซิว่า พัซเซิลเนี่ยคืออะไรอันนี้เนี่ยเหมือนว่าจะง่ายกว่าอันก่อนๆท่านผู้ชมน่าจะให้เราเนี่ยทำให้เหมือนกับรูปร่างด้านบนใช่ไหม คืออ๋ออันนี้มันเหมือนกันแล้วอะอ๋ออันนี้มันเหมือนกันแล้วส่วนอันนี้อันนี้มันเหมือนกันไหม อันนี้ไม่เหมือนฮะอันนี้ไม่เหมือนใช่ปะ เหมือนจะไม่เหมือนนะอันนี้อ่ะเดี๋ยวเราทำให้มันเหมือน อันนี้น่าจะเหมือนแล้วท่านผู้ชมแล้วก็มาที่อันนี้ คือน่าจะต้องทำให้เหมือนกันทุกอันใช่ปะอ่าโอเคอันนี้อืมแล้วก็มาอันนี้ อืมแล้วก็อีกทีหนึ่งเรียบร้อยฮะอันนี้เหมือนแล้วแล้วก็น่าอันอันกลางเนี่ยเหมือนแล้วท่านผู้ชม คือน่าจะเหลืออันนี้นะ อันนี้อ่าอันนี้ยังไม่เหมือนฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม หมุนมาทางนี้ แล้วก็เรียบร้อยเหมือนแล้วฮะน่าจะเหลืออันสุดท้ายแล้วหรือเปล่า ใช่ไหม อันนี้อันนี้อ่า อืมแล้วก็มาทางนี้ เรียบร้อยฮะตอนนี้เราเนี่ยผ่าน พัซเซิล ไปที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมแล้วก็ไม่มีอะไร <laughs> พัซเซิล ไม่มีอะไรแล้วเอ้ยหรือว่าอันนี้ยังไม่เหมือนวะคือมันก็เหมือนแล้วไงอันเนี้ย คืออ๋อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมคือแล้วผมไปทางไหนได้บ้างคือมันมีประตูสองประตูอะหรือว่าตรงนี้เนี่ยเราได้ครบหมดแล้วปะ คือยังขาดอีกหนึ่งจุดฮะจริงๆแล้วอะเนี่ยตรงเนี้ยเรายังไม่เคยไปเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราเนี่ยต้องออกไปตามหานะฮะก่อนอื่นลองขุดเล่นดูสักหน่อยได้อะไรไหมอันนี้เหมือนว่าผมเนี่ยจะได้แว่นตาท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเราเนี่ยออกไปข้างนอกกันดีกว่า คือในนี้เนี่ยผมขุดเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้กลับมาอยู่ที่เกาะไพเรตเบิร์กเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมยังขาดอีกหนึ่งจุดฮะที่ยังไม่เคยไปมาดูซิว่าอีกหนึ่งจุดเนี่ยมันต้องไปหาน้ำวนตรงไหนเหมือนว่าจะเป็นจุดตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่าน้ำวนเนี่ยมันแปลกกว่าเพื่อนฮะ ใช่ไหมลองเข้าไปดูสิ อืมอ่า นี่น่าจะเป็นจุดสุดท้ายท่านผู้ชมแล้วก็อืมมี shop มี shop ด้วยเป็น skin เบ็ดนะอันนี้ไม่ใช่ skin เบ็ดสิ skin พลั่ว ส่วนข้างหน้าเนี่ยน่าจะมีอะไรที่เราเนี่ยยังไม่เคยได้ท่านผู้ชม คือตรงนี้เอ้ยอะไรอ่ะ คือเป็นโพไซดอนนะฮะ คือจะเปิดในอีกหกวันข้างหน้า <laughs> คือนานมากส่วนตรงนี้เนี่ยเหมือนว่าจะมี quest ให้เราเนี่ยได้รับด้วยท่านผู้ชม คือก็อืม quest อะไรครับ คือ quest อะไรอ่ะ อ๋อเราน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะคือทำภารกิจทุกจุดนั่นเอง เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมส่วนที่นี่เนี่ยเหมือนจะมีพลั่วขายใช่ไหม มีหรือเปล่าน่าจะมีนะจริงๆแล้วเหมือนว่าผมเนี่ยจะมาเจอพลั่วแล้วฮะซึ่งอันนี้ไง ราคาเนี่ยอยู่ที่ สี่แสน หรือเปล่าใช่ไหม หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น สี่แสน ท่านผู้ชมพวกตัวนี้ ความแข็งแกร่งเนี่ย แปดสิบ เลยนะ stamina ที่สูญเสียเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โชคเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ control เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน stability เนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ precision เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ขุดสิ่งของได้น้ำหนักสูงสุดเนี่ย สามล้านห้าแสนกิโลเลยนะ ใช่ไหม เออ ใช่แหละ ซื้อมา ซื้อมา อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นพวกที่ดี ส่วนความสามารถด้านล่างเนี่ยผมไม่รู้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะคลุมเครือท่านผู้ชมก่อนอื่นเนี่ย ขอลองเอามาใช้ดูสิ และนี่คือพวกซีหล่อโชเวลฮะ นี่เลย ที่ผมกำลังใช้อยู่ลองใช้ดูสิ มันมีฟองน้ำด้วยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะติดสะ เอ้ย ทำไมแท็บมันเล็กจังอะ <laughs> คือแท็บมันเล็กมาก อืม หือ อ๋อ มันขุดได้ของเป็นฟองน้ำหรอใช่ไหม แต่แท็บมันเล็กมากเลยอะ เล็กแบบเล็กมาก อืม ขึ้นมาฮะ อ๋อ มันติด bubble ท่านผู้ชม โอเค พวกอันนี้เนี่ยทำให้สิ่งของเนี่ยติด bubble นะฮะ หรือติดฟองน้ำนั่นเอง อันนี้ไม่ติดนะ ไม่รู้ว่าโอกาสเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ท่านผู้ชม พวกตัวนี้เนี่ยถึงจะทำให้ติด bubble นะฮะ เหมือนว่าพวกอีกหนึ่งจุดเนี่ยเราจะต้องทำ quest ให้เสร็จก่อนท่านผู้ชม นั่นก็คือขุดสิ่งของให้ครบนะฮะ แล้วก็มาคุยกับเจ้านี่ เขาเนี่ยจะเปิดประตูซื้อพวกอีกหนึ่งจุดให้เราเนี่ยนั่นเองนะฮะ คิดว่าน่าจะใช่นะ เพราะว่าผมเนี่ยบินหารอบทุกทิศแล้วฮะ คือไม่ได้ท่านผู้ชมนี่ไง เขาให้เราเนี่ยขุดสิ่งของให้ครบทุกชิ้นนั่นเองท่านผู้ชม โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ